สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้แอดมินมีแนวทางมาฝากนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะครับณวันนี้ก็จะนำนะครับแนวทางจากสูตรคำนวณมาฝาก นะครับ ถือว่าเป็นแนวทางร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันทุกวันนะครับสำหรับ แนวทางประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ครับนะครับ เราได้เลขเด่น สอง ตัวคือเลข ห้า กับเลขสอง นะครับ เลข ห้า กับเลข สอง เป็นเลขเด่นนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น นะใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนนำแนวทางมาฝากนะครับ เลขเด่น ห้า กับ สอง นะครับ ประกอบด้วยชุด สาม ตัวนะครับ สาม หก สอง แปด หก สอง แล้วก็ชุดเด่นเน้นฟันเจาะ หก ตัวนะครับ ก็คือนะครับเลขที่ประกอบนะครับมี แปด ห้า สาม แปด ห้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า แล้วก็ เก้า ห้า นะครับ อันนี้เป็นแนวทางฮานอย นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะครับนะคนไหนที่ชื่นชอบแนวทาง หรือว่าเป็นแฟนคลับตัวเลขก็อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมเป็น อ่าเป็น อ่าผู้ร่วมติดตามนะครับ YouTube หรือว่ามาร่วมร่วมเชียร์กันได้นะครับ กับแนวทางจากแอดมินเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ